เป็นตารางออกนี่
เออเอาแต่ตัวนี้ออกได้
มิดอยู่บ่
บ่ลักกับบ่ออกเพิ่นให้เพิ่นเข้านี่ได้
ชีวิตอยู่บ่
แฮงสิยากกว่าเอาลักออกไปจักติ
ขุดออกแล้วแต่เอ้ยมันยังถอยเขาง่าย
บ่มีบ่มีบ่ตะปูอันนั้นน่ะ
เบิ่งก่อนเนาะ จะบ่เพิ่นมาบ่ได้จังเอาออกบ่
แม่น มันบ่ยากหรอก แต่ว่าย่านมัน รถบังคับก็มีแต่เอา จกมันนะโกยๆขึ้นหน่อยหนึง
เอาละก่อนง่ายเจ้าของเฮ็ดเจ้าของเลย
ต้องอันฝังอันนั้นใช้เนาะฝังท่อเนาะ ฝังท่อแบบเฮาอันเอาไม้อันนั้นซบออกซบเข้าก็ได้นะ
โอ้ยเฮ็ดได้ซำนี้ก็ยังดีเลย
แม่น
กลัวผู้หญิงกลัวผู้ชายเฮ็ดแล้วนี่กะ ไปไป ไป
ม่วนนะ
ไปกันไปกันไป ยังลูก กูจ้า ป้าดิ เจ้าขนมนี่ยังจะเล่นน้ำหลังรถเจ้าอันรถลุงนะ บ่สบายดีก่อนสบายดี โอ้ยบ่าวมุลังแคบ ป้าป้าป้าไปหาแม่ป้า ป้าป้า อ่ะเนาะ กลับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะปัดสุสุสุขคน ก็ยินดีต้อนรับซ่อง สาวบุญบ้านนาหรือว่าแม่น้องน้ำผิงเนาะ แม่เจ้าเห็ดหยัง สักเครื่อง มาสักอยู่ห่มพี่ บ่ไหวตี้เนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดี เฮ้ยพี่ชาย เฮ้ยเราที่นับอยู่นี่ เห็นว่าขนมไหมลูก ฮะเห็นว่าขนมนี่ไหมเห็นไหม เอาปลาแก่มา โอ้ห่อนแท้วันนี้ จะหางานให้แม่เจ้าอยู่บ่นี่ งานสิเขาเจ้าได้บ่นี่ เห็ดหัวเลยต้องในมั่งได้นี่ มั่งหัวแล้ว เอาก่อน นั่งชะเมื่อยก่อน นะลูกเนาะขนมเป็นขนมเจเด้ให้พี่น้องเอ้ยเอาลูกอ่ะ ซื้อขนมมาฝากเพื่อนมันบ่ได้หวานเนาะมันเป็น นิ่มๆกินมึงดูฮะกินมึงดู กินมึงดู แซ่บปะ เพิ่นยันลุงเหยียบรถเพิ่นมากินนี่ <laughs> เกือบมุ่นรถเจ้ากินนี่ เดือนน้อยหนึง
เพิ่นแล่นออกแต่กระซ้ำ
เหรอ ฮะ ลุงเห็นยังเมื่อกี้น่ะลุงเห็นยัง
รถว่า
ใช่รถเจ้าเลยใช่รถเจ้านะ ใช่รถประกาศเลย ใช่ จุบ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 พูดว่า ว่าแล้วว้าวจุบจุบพูดว่าหัวได้เมื่อกี้นี่ ใช่ลูกหลานใช่ ไปเด้อไปเด้อเฮ้ยไปเด้อไปเด้อ ใช่ พูดลุงพูดรถเจ้านะปัญหาเดียวของรถเพิ่น ไปเปลี่ยนเครื่องให้ลูกไปเดี๋ยวไปสบายนั่น จากเครื่อง แจกแต่ว่านี่ไปจากอันนี้ อุ้ยสิเนาเหรอ เนาะ ไปเปลี่ยนเครื่องมาลูกไป
ไปกันเปลี่ยนเครื่องกันหนาว หนาว
ไปเปลี่ยนเครื่องนะให้แม่เจ้ามาเฮ็ดเวียกนี่ ไป เนาะสีใส่ไปเปลี่ยนชุดมาพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนชุด พอดีทั้งพี่เบนว่าอยากให้ทั้งแม่สร้างถ้า แอวนี่ไม้อันอีกเนาะแต่ว่าสบุญบอกแม่แล้วหยุดก่อนเพราะว่าเวลาแม่สร้างเราปลูกกระเบื้องเนี่ยน้ำปูนมันสิย่อยลงมาใส่ เนี่ยมันน้ำปูนสิย่อยมาใส่เลยพอดีเฮาเปลืองสีละล่าเนาะ เลย ให้ทางแม่เราปลูกกระเบื้องก่อนเนี่ยจังท่าตัวนี้มันบอกแต่ว่าทางพี่เราเดี๋ยวมาทางหน้าบ้านมันบ่งามแล้วหรือว่ามันบ่สวยเด้อพี่เบนเนาะ แต่ว่าสบุญบอกทั้งแม่เราหยุดเอง เพราะว่าต้องปลูกกระเบื้องก่อนจังได้มาเก็บสีตัวนี้เนาะ เก็บสีตัวนี้แม่ละทั้งพี่เราบอกว่ามันขี้ร้ายเราบอกเบิ่งเนี่ยมันคือบ่สวยเราอะ โดย ก็ ถ้าท่าก็ท่าได้อยู่แต่ว่าทั้งแม่เราก็บ่อยากท่ามันท่ามันก็เปื้อนเสียของละล่าเนาะ โดย โอ้ใช่แม่เจ้าลูก หึ อ้าวเสียมาเสียมา มามั่งหัวได้นี่ อีกินบ่มาป้าเอาให้มา เอานึ่งลูกเอานึ่งเอานึ่งไว้กินหลายมื้อพร้อมเด้อแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่นี่ป้าแก้ให้ อ่ะทุจ้าก่อนทุจ้า ขอบใจ เออ ผู้ความใช่ไหมป้าไปซื้อมาให้มามันน่ะ มันน่ะป้าไปซื้อมาให้ได้ แซ่บบ่ แซ่บบ่มึงดูป้าลองชิมหน่อยเด้อ ป้าลองกินน้ำหน่อยเด้อ <laughs> มันเป็นแบบขนมนุ่มๆ แซ่บแท้นี่ ให้ชื่อว่าให้นี่ เนาะ แซ่บเนาะ
จ้าเบิ่ง
อืม คนหน่อยยังมักแล้ว
เอาเตะ
ไป
จับมา
หมวกตก <laughs> หมวกตก ไปหางานน้องแต๋วได้เจ้าของเฮ็ดต้องเฮ็ดเองอะ เอาเพิ่นเอาเครื่องมาให้จักเอายังสิมาให้มานี่ แต่มั่งก่อนรถเข้าบ่ได้
ลื้อออกกัน
ดื้อก่อน บ่เอาลักออกนะเอาแต่ตารางออกนี่
เอาแต่ตัวนี้ออกได้
มิดอยู่บ่
บ่ลักกับบ่ออกเพิ่นให้เพิ่นเข้านี่ได้
ชีวิตอยู่บ่
แฮงสิยากกว่าเอาลักออกไปจักติ
ขุดออกแล้วแต่เอ้ยมันยังถอยเขาง่าย
บ่ตะปุอันนั้นน่ะพันตี
ไปหากันมาเขาห่ม
พันตีไป
ยาเราฮ้อนบ่ตรงนี้เอ้ย
เงินว่าตากแดด
ยายเมียลำบ่โอ้ มาขอบใจขอบใจ นี่แต้ว ผัวที่ดี หยุดไป
เออบ่มาก็ได้
โอ้อยากโทษอยากมาเลย โอ้ยหยกนิดนึงอยากนั่นเลยน้องแต๋วอิจฉารถ
ได้ดอกสามเด็บนึงงัดออกหน่อยนึง
วันนี้เพิ่นจะเอาเครื่องมาส่งเพิ่นสิต้องไปแต่พูดอีหยังสิมาก่อน
แม่น
ไปสั่งสองอย่าง สองรายการ โอ้ตำแหน่งนี่ดีนี่
บ่เอาออกก็ยาลักนะ
มาออกบ่
แม่นได้อยู่แล้วมันมีแต่เฮา เอาตะไคร่นี่ออกแล้วก็ม้วนไปไว้พุ่นเนาะ
เพราะว่าย่ามันถอยก้นเข้าไปได้ค่ายหินทรายแล้วบ่ตรงนี้
หือโอ้ได้อยู่ดอกกันนะ
พร้อม เบิ่งก่อนเนาะ จะบ่เพิ่นมาว่าบ่ได้จะเอาออกบ่
แม่น มันบ่ยากหรอก แต่ว่าย่านมัน รถบังค่าก็มีแต่เอา จกนั่นแหละโกยๆขึ้นหน่อยหนึง
เอาละก่อนง่ายกว่าเพราะว่าอยู่
มันย่านมันแน่นนะนี่
แล้วเจ้าของเฮ็ดเอง เจ้าของเฮ็ดเจ้าของเลย
ต้องอันฝังอันนั้นใช้เนาะฝังท่อเนาะ ฝังท่อแบบเฮาอันเอาไม้อันนั้นซบออกซบเข้าก็ได้นะ
ทำนี่ก็ยังดีเลย
แม่น
กลัวผู้หญิงกลัวผู้ชายเฮ็ดแล้วนี่กะ ไปไป
ม่วนนะ
เอามากันมากันมากัน
โอ้ยบักกวางหนึงมัน
เบิ่งเขานี่เนาะ
เออได้อยู่แล้ว
ทำบ่ได้ก็จังกดออก
ไปมันฮ้อนไป
ไปดูไป
ถือเอานี่ เอาไว้นี่บ่
นี่ส่วนเอาเคลียร์นี่
กำบ่ได้ก็เราจะเอาส่วนมาตักๆขึ้นหน่อยหนึง ตักได้เดียวก็ได้แหละ
มันเจือนนะ แช่ไปดีภาษามันได้ไปดูปะ
นี่ไง
นี่ดิ
อืม
มาฝากเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นให้เจ้ายันเจ้าเหยียบรถเพิ่น
มัก บ่
เพิ่นว่า
บ่ให้ลุงบ่น่ะ บ่เหยียบหรอกเห็นว่ากะ
ให้ลุงเลย มาป้าแกลุงมา ให้ไปแกะให้ไปแกะ
มาแกะให้มา
บ่เฮ็ดอันนั้นโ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 น
อุ้ยอุ้ย
โอ้สิใช่อยากบ่นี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 ่ เกลียดแล้วเกลียดแล้วนี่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 
เนี่ยป้าแก้ให้แล้วนั่นๆป้าแก้ให้แล้วนั่นๆลุกไว้ลุกไว้
แม่นะอันดัว อันดัวลุกลุกลุก
ลุกไว้ป้าแก้ให้นะ
เอาไว้
เออ
เอาไว้ไว้ไว้นี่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 
ถือเอาลูกถือเอา
ลุกไว้ลุกไว้ ไปเชียร์เอาแต่ใจวะ
เออ
ลุกลุกลุก
ขึ้นมาบัดนี้ลุกขึ้นมา
มาเอาคืนเมื่อเอ้ยพิงไหน
<laughs> โอ้ย
มันเป็นแบบเจดี้มันแบบมันนุ่มนุ่มนุ่มขนมนุ่ม เห็นโดดจากอันนี้ออกจากกระซ้ำเลยบ่ แม่
แม่แม่แม่
แม่เลย
แซ่บป่ะ
ไอ้น้องแก้วมั่งหัว
แซ่บเลย แซ่บเลย
เช็ดแล้วก็มั่ง
แม่น
เอากินนะ
สั่งลือเลยมานี่
กัน ตามัน ก็คือว่าอะไรทาบอลทาบอกกันเวลาเผลอได้หนึ่งงัวเนาะ
ฮะ ยืนมึงอยู่
บอก
คือเสียงรถ
<laughs> คือเสียงรถ
ไม่ยังไม่ยังเอาอีกบ่กินอีกบ่
ยัง แน่นอนนะบอกวันนี้มึงตาคือยังไม่
ฮะ
เนี่ยอยากนอน
นอนแท้
กินนมหมดช่องกล่องเลยว่าท่านนอนสับ
ได้แม่แม่แม่นี่
อันยังดูอันนี้อันนี้บ่ อันนี้บ่
สิเอาเพิ่นออกแต่นมอยู่
นี่ เพราะตอนเวทนี่เขาก็อันใดให้กิน บ่พาให้ออกได้หยอด
แม่น
กิน ให้กินแต่ว่าให้เบาเนาะ
แพงแล้วแพ็คหนึ่ง30,000แพ็คหนึ่ง
นะเพลงก็อดเอาและบืนใช้ลูกเขา
ไว้สิต้มนมอันนั้นนม
นะ
กามะลิให้เพิ่นกิน มีอยู่ปองหนึ่ง
ต้มนมบอกให้กิน บดเกลี้ยงนะบ่นมนะ
หมดแล้ว
มื้อหนึ่งเพิ่นกินเบิดเท่าไหร่
แพ็คไป
แพ็คปลาย ในบ้านเนี่ยเพิ่นมีขายบ่
นี่
แพ็คเท่าไหร่เพิ่นขายในบ้าน
30แพ็คหน่อย
เพิ่นสิ กินกับไร4,000เนาะซื้ออยู่พุ่นก็26ซื้ออยู่ข้างนอก ยังมีกินอยู่บ่บัดนี้ทำมามี
หมดแล้ว
เบิดเลย
ยังนมเขียวกล่องหนึ่ง
แต่มีเงินอยู่บ่เจ้าน่ะ
มีอยู่
แม่นบ่ บ่นมลูกเบิดเลยเพิ่นน่ะชื่ออันมันนั่นเงิน ยังลูกอ่ะ บ่ให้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 นี่นี่ใช่นี่อ่ะอันนี้ใช่นี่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  ซื้อแก๊สหนึ่งแต่ว่าเงินเดือนว่าพาเพิ่นนั่นตอนนั้นน่ะเนาะเจอไปหาหมอเงินแม่
แม่น
เพิ่นฝากไว้ที่ว่าฝากมาให้น้องแตวแล้วน้องแตวฝากไว้น้ำสบุญนะซื้อแก๊สหนึ่งตอนนะ
แม่น
ถ้ามีเงินน่ะซื้อเป็นแก๊สมาไว้ก็ ขายอยู่ ว่าสิใช่แม่บ่มีเงินซื้อนมให้กินนะแม่สิเอาออกเลย
อยากนมละ
ดูดนมแม่แล้วแทน
<laughs>
ถ้าเป็นดูดได้ก็ได้ยินก็ดี
<laughs> เออขอบใจ
เป็นบ่ดูด
มันหมดเวลาดูดแล้วอะเนาะ
อืม
เอ๊ะ
อยากนอนนำมาได้นี่
เอ๊ะหมดแล้วหมดแล้ว
อยากนอนแล้วเบิ่งอะ
กินอะมาเบิ่งไปเอา
พอดีพี่เบนเพิ่นเขียนมาหาว่าอยากให้แม่สร้างท่าแอลทั้งหน้าแต่ว่าช่างสบุญได้คุยกับแม่สร้างเมื่อนั้นนะ
เบิ่งแม่ไปเอานะเอา
เพราะว่าบ่ให้แม่เราหยุดก่อนเพราะว่าถ้าไปก็สิเปื้อน นี่ได้ช่วงนี้ได้ว่าตรงนี้
อืม อันตัวที่ขอบๆมันบ่
โดยพี่แล้วว่าเดียมาเลยทางน่ะมันบ่สวยหรอมันบ่งาม
มันบ่คือบ่
แต่ว่านี่แม่เราก็อยากท่าอยู่มื้อนั้นแต่ว่าแม่เราอธิบายว่าถ้าท่ากะเวลาเราเป็นปูกระเบื้องอะไรมันสิย่อยลงมาทางนี้
อื
แต่ทางแม่เราบอกว่าปูกระเบื้องก่อนจังเก็บตัวนี้
ม
เดี๋ยวมันสิเปลือง
บ่แม่นว่ารับป้าไว้สิเลยเนาะเราก็ยังสิมานั่นอยู่ของนั้นเรายังสิมาทายอยู่
บ่ ได้ป้าแบบนี้เลย คือว่าง่ายว่าเพิ่นปูนี่ก่อนปูกระเบื้องอย่างแล้วแต่เพิ่นจะมาเก็บสีขอบมานี่ นี่แล้ว
แล้วคำว่าที่เพิ่นว่าให้ทาก็ ทาแล้วเป็นหยัง
ก็เดี๋ยวถามมึงทั้งแม่สร้างก่อน
เพื่อ และจังว่ากันตัวน่ะ
เลย
แล้วก็จังอันนั้นเนาะ
พี่เราเดี๋ยวมาทางมันบ่สวยเหรอ
มัน มันบ่มันเป็นแบบว่ามันบ่อันนั้นแน่นะ
แบบละขีดกันนะนี่มันกับบ่ตรงอะนะ
แม่นให้มันตรงแน่จักหน่อยนี่ก็มันก็สินั่นอยู่
เดี๋ยวยังคุยกับแม่สร้างเนาะพอเราหยุดเนาะ
แม่น
แต่ก็ทั้งข้างนี่ได้ทั้งพี่แล้วว่าทั้งข้างเงินน้องปวดนี่ พอเดียวมาแต่มันคือแบบเพื่อนบ่เลี้ยวนะแต่ว่า
แม่น
นี่ก็
คือว่าซำนี้บ่ว่าแล้วเนาะ
โดย มันยังคนเดียวมาทางว่ามันยังซับนี่บ่แต่ว่าได้บอกพี่เพิ่นแล้วว่า ถ้าบุญบอกให้แม่เราโจะก่อนเพอแม่เราอธิบายว่าสิให้ท่าได้บ่
ละเมื่อยนั่นแหละมื้อนั้นน่ะละเมื่อยแล้วก็พักก่อน
แม่ น้าเมื่อยแน่แล้ววันนี้เราถามข่อยอยู่ว่าสิทาได้บ่วันนี้ ถ้าทากับปูนมันก็สิย่อยลงมาใส่มันก็เปื้อนแล้วว่าถิ่มซีดาล่า แต่ว่า
อืม
แม่คิดว่าจังไรแม่ว่าอยากทักอันจะปลูกกระเบื้องก่อนเราอาจจะมาเก็บขอบนี้ คือน้องนิงก็คือการทางสร้างคนปลูกกระเบื้องก่อนจะมาเก็บทางหน้า
อืม
ได้แบบสไตล์เดียวกัน แต่ก็เดี๋ยวสิให้ทั้งแม่เราเฮ็ดให้มันงามกว่านี้ก่อน
แม่นเฮ็ดเอาให้เราตีเส้นไว้ก่อนแล้วก็ให้ตัวนี้มันตรงๆเลย
เลย เบิ่งมันจะ
แม่มันเบิ่งมันคือแน่นะ
ลงมาทางหน้า คือแน่จะงามแน่เนาะ
เออแม่นแล้วเฮาจังอันนั้นเอา
เอาเนาะ อย่ามันกลมกลืนทางข้างเนี่ยทางข้างมันงาม
อืม
นี่ได้นี่
มาเบิ่งทางที่แบบเออ
แม่น บางทีงามแต่ว่าทางหน้ายังบ่แล้วเด้ เนาะ เอาเรือนสีใสใสสะอาดลมรื่นเย็น ดีเหมาะเลยช่วงแรกนี่เนาะ
แม่นโฮม
นั่งดินห่ม แบบสบาย แม่แม่ แม่ ไปเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกไปลูกกินนมมาจากนี่นะ
ยังไม่ได้กินเลยป่ะมันนี่
บ่มีนมให้ลูกกินมาจาก
นั
ไปซื้อไป่ซื้อให้ลูกก่อนไป2
นนั่นนั่น
แพ็คไป อ่ะเอาเงินเอื้อยเนี่ยอ่ะ เอื้อยชื่อให้ร้านก็เอื้อยฮู้ก็เอื้อยซื้อมาให้ อยากกินนมแล้วเนี่ยมุ้ยนม
แม่น ทิมให้ทิมซะนั่นน่ะมันตกนั่นน่ะนี่น่ะลูกกินนั่นน่ะ
ซื้อมา2 แพ็คลูก
มีแต่กินนะทิมนั่นน่ะยันลานนั่นน่ะ
เดี๋ยวจังว่ากันทีมแล้วลูกตัวนี้ อยู่
เนี่ยแม่ไปแม่ไปซื้อแม่มให้ซื้อแม่มให้พูนนู่น
ก็ได้ให้แม่ซื้อ แม่มาก่อนเด้อ แล่นพุ่นเช็ด
พุ่นแล่นแล้ว
เอาไป บ่ให้ลูกบ่ให้บ่ให้
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่แตวบ่
อ่ะเนาะ ทางแม่แดนไปซื้อนมทางลุงก็ยั่วไว้ถ่าไว้พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ อันนี้
นมลูกบดเกี้ยงกับบ่ยอมบอกเนาะต้องสบุญก็ซื้อมาฝากเพิ่น
มิน
แต่ละเทื่อก็พอเด็กน้อยเนาะกินมื้อละแพ็ค 2 แพ็คไว้พี่น้องเอ้ย
บ่ให้บ่ให้บ่ให้ ใส่เบิ่ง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  ใส่ก็เห็นบ่เห็นบ่
บ่มีเงินเพิ่นก็
ใส่เห็นบ่
ได้เอาเงินให้เพิ่น 100,000ไปซื้อนมให้ลูกก่อนเนาะ
พูดเห็นบ่ เห็นบ่มาบ่ มาเลย หนึ่งสองสาม
โอ้
ตึ้ม
บังดูบังดูบังดู
เห็นบ่
ให้แม่มาแล้วบ่เห็นบ่เห็นบ่
มาแล้วคุณน่ะมาแล้วแม่ไปซื้ออันแม่มให้คุณน่ะเอากิน
เราบ่นอนวันนี้บ่ไปกินนมเนาะ
เอาลงนี่เอาลงนี่ลงนี่ลงนี่
อย่ามาก่อนสิจัดการแม่เจ้าก่อนสิใช้เอ้ย
เออ
เดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่น100,000เนาะ
อ่ะ รับทานนะ ลงไปนี่ไปสัก ลงนี่ไป
ทักดุง
ลงนี่ไป
ทางยุลุงยั่วลานไว้พี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสาม
เอ
นี่เล้
ยเนาะปกติน้องเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย
ยนั่งนี่แม่แถวบ้านนี่
เออดังดิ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  ดิดิลูกดิดิดิเบิ่งเด้อมาเด้อป้าจะไปเสะตีแม่เด้อ
แถวมาแล้วแถวมาแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
นี่เด้อ
เด้อมาเด้อป้าจะไปเสะตีแม่เด้อแม่ให้สิใช้อดนมบ่
ป้าว่าป้าสิใส่บ่ ฮะ
เอ
บ่
อป้ากล่าบ่ลูกบ่
อันนี้นี่
อ้ายยังหายหวานดิ
เอานี่
เฮ้ย
นี่มาชับว้ายเห็นบ่ผู้ใส่ หนึ่งอึ๊บโอ้
เฮ้ย เห็นบ่เห็นบ่
ย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ใส่
เห็นบ่ เห็นบ่ เตี้ยเอ้ยมาไว้เด้อเตี้ยเด้อ
หนึ่งสองสาม ไปปะสิใส่เนาะ
ดื้อแท้
หนึ่งสองสามตึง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  บ่
ไปเงินเด่นไปเลย
เห็นบ่นี่มา
ไปป้าป้าถามแม่เพิ่นมาก่อน อ่ะเนาะ
เออใส่ไปตีมาหน่อยไป
ไปจกมาหน่อยไปลูกไป จกมาหน่อยไป
เออใส่มันมากิน
เอ
ใส่บ่นี่บ่
อลุ งหยั่วก่อนเด้อ เนาะ
ตี
ให้แม่ไปซื้อนมให้ออกเลยพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้นตอกเพิ่นปลูก แต๋วเอ้ยแต๋วจ้าเนาะ บาดนี้ก็ ดีทางสบุนได้สร้างเครื่องไว้พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้เพิ่นสิมาส่งจักโมงเนาะแต่เพิ่นมาส่งค่ำก็อาจสิกลับก่อน นี่แหละ ตอนนี้ก็ให้ทางน้องแต๋วเพิ่นเอาตะนางออกเพิ่นสิได้ถอยก้นเขานี่ อาจสิได้อยู่ดอกกว้างอยู่ ไปถอยถ้าว่าเพิ่นว่ามันค่าขี้ดินทรายกะสิให้ทั้งน้องแตวเพิ่นเอา ออกนี้ เอาลักออก
มันฮ้อนเด้อ ใช้หมาน้อยดิใช้หมาน้อยนะ
มาแล้วแม่แล้วมาแล้วมาแล้วพุ่นน่ะแม่แตวจ้ามาแล้วผู้
เอาไปตีไปหน่อยไป นี่มาตีไปหน่อย
แล่นแล่นเปี้ย
มาแล้วพุ่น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 แม่นบ่น่ะแม่นบ่แม่นบ่ แม่ไปแล่นมาไปเนี่ยนะมาเด้อมาเด้อ
ล่มล่มจะลุกเลย
บ่ไปก็ยังมันฮ้อนน่ะมาไว้มาเห็นไหม
มาผู้ โอ้ย ได้แล้วได้แล้วลูกได้แล้ว ปะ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  โอ้เดี๋ยวป้าสิตีแม่เจ้าเด้อ
แล่นป้าบ่เด้
แม่นป้าลูกบ่เบิง
แล่นป้าบ่
มาไม่แส่มาตีก้นขี่นี่
โอ้ย
เออ
บ่ยิ้มแล้วมันนี่ยิ้มแล้วมันนี่โอ้ย
ยิ้มเลย เอาละ
เอ้ย
แกไปรถแกไปซื้อนมให้หลานเลย เออเอาไว้
เออเอาให้หลานซะแม่บ่เอากะ
แพ็กน้อยบ่มีแต่แพ็กใหญ่บ่
เล็กน้อยคันบ่ส่องกองคันบ่อิ่ม
เออแพ็คไงนี่แล้ว
แม่น
นั่นก็
มาเอาไว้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 
เอาไว้ลูกมันจะขาด
เออเด้อ
มาหน่อยเอา
นี่
แม่ชื่อแม่มให้อีกเด้อ ไปไปไปเจาะไปไปยัวลูกนอนไป
เออเอาจ้อยเพิ่นกินก่อนน่ะทำไมเพิ่นอยากนอนได้น่ะ
ไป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  เดี๋ยวนอนลูกไปไปนอนไปไปนอนไป
นอนเด้อ
ไปนอนเด้อนอนเด้อนอนกินแม่มเด้อ ไปนอนกินแม่มไปโอ้ย
โอ้ ยไปไป เอาให้แม่นอนไป
เออเพิ่นอยากนอน
ขี้บาปเราเพื่อพี่น้องเอ้ย
คนอยากนอนบัดบ่ได้กิน
ตี
จุเนาะ
แม่บ่ตีเราเด็กน้อยแม่จะตีแม่นี่
<laughs>
ป้าจะตีแม่เจ้าบ่นี่ เนาะ
เออ
ไปโอเคท่านบาทมีสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอจบคลิปก่อนรอถ่าเครื่องต่อไปเนาะ
นอน เนอะ
โดยอ่ะสบายดีเด้อ